Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some.
อ้าว เพิ่งมาเหรอคะมาสายอีกแล้วนะเนี่ย
Won't
อ่าเชิญนั่งค่ะ
hesitate no
ในวันนี้นะคะเราก็พูดกันถึงเรื่องของการเขียนเรียงความนะคะ
more, no more.
แล้วก็ในขณะนี้มหาวิทยาลัยของเรากำลังพูดถึงในเรื่องของการเป็นบัณฑิตจิตอาสาใช่ไหมคะนักศึกษามีความคิดว่าคำว่าจิตอาสาคืออะไร
แล้วมันคืออะไรครับอาจารย์
อ่ายกตัวอย่างเช่นเวลาที่มหาวิทยาลัยมีกิจกรรมใช่ไหมคะ เช่นพี่กะละแมมา นักศึกษาก็เป็นไงคะ ก็มาร่วมกิจกรรมใช่ไหมคะ หรือว่าเรามีกิจกรรมเอ่อที่เกี่ยวกับบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆนะคะ นักศึกษาก็มา
อาจารย์ครับ
ค่ะ
ก็เรามาทำกิจกรรมที่มหาลัยนี่เรามาเพราะอยากได้ใบกิจกรรมไม่ใช่เหรอครับ งั้นเราจะเรียกว่าจิตอาสาได้ยังไง
นั่นน่ะสิครูก็ถ้าอย่างนั้นแล้วแทนคิดว่ามันคืออะไรล่ะคะ เอาอย่างนี้ละกันนะคะก็ให้เราทุกคนเนี่ยนะคะแสดงความคิดเห็นนะคะด้วยการเขียนเรียงความนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะลองไปคิดแล้วก็ลองไปหาแนวทางนะคะว่าการเป็นบัณฑิตจิตอาสาเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเราก็เขียนเรียงความนะคะ เอามาส่งครูนะคะ เรียงความที่จะมาส่งนะคะ ก็ความยาวประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นะคะ ขอให้ส่งครูภายในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ใครมีอะไรจะถามครูอีกไหมคะ
ไม่มีครับ
แทนมีไหมคะ แทนมีอะไรจะถามครูไหมคะ
ไม่ครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะ เราก็กลับไปเขียนเรียงความกันที่บ้านนะคะ แล้วก็เอามาส่งครูตามที่ครูบอกนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณค่ะ นักศึกษาทำความเคารพ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปน่าเกลียดอย่างล่ำเลยแค่จิตอาสาอะไรเรียงความใบเดียวก็ได้เนี่ยยังงานวิจัยด็อกเตอร์ปะล่ะ
แล้วจิตอาสามันคืออะไรวะ
เออน่ะเพื่อนคนนี้จะช่วยเพื่อนเลิฟ ไปไป
อ้าวแทน นั่งก่อนนั่งก่อน เออเราไปไหนกันมาเนี่ยสองคนเนี้ย
ก็ไปเฮียนมาบัดเดียวเนี่ย
ไปเรียนมาทำไมดูแบบน่าเครียดๆจังเลยอ่ะ
อืมเนี่ยน่าเครียดกับไอเนี่ยกะเป็นกำกึดอยู่ฮะกับจิตอาสาให้ฮูจิตอาสาเป็นจะได้นะ
แล้วจิตอาสามันคืออะไรวะ
จิตอาสาเหรอมันไม่มีหรอกแก ส่วนใหญ่นะคนที่เข้ากิจกรรมอ่ะก็ถ้าไม่คีย์บัตรกิจกรรมหรือว่าให้คะแนนหรือบัตรกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทำหรอกหรือว่าไอ้พวกแบบอนสเงี้ยสโมสรศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ทำเอาหน้าก็ไม่ทำหรอกเชื่อฉันไม่มีหรอกแก อืม เฮ้ยจะบ่ายแล้วอ่ะเดี๋ยวแกไปเรียนก่อนนะ เอาละ
เดี๋ยวแกรีบไปไหนอะ
สาย ทำไมอีกอะแกมันสายมาก
คุย ยังคุยไม่รู้เรื่องเลย
อย่าบอกว่าแกเข้าใจจิตอาสาอีกนะ ก็ก่อนที่แกจะเข้าใจจิตอาสาฉันว่าแกอะไปแต่งตัวให้มันถูกระเบียบมหาลัยก่อนเถอะเข้าใจไหมไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีก
ไหนว่าจิตอาสาทำเอาหน้าเอาตา แล้วงานสโมสรเนาะที่ไปช่วยเขาอย่างวะ
เออน่าเป็นเรื่องของฮา ไปละ
รู้เรื่องวะเนี่ย
โทษเธอเธอมอกใดลำเหลือแน่เกมนี่มันจะเหลือคนไปไหน ทำกำทำกำทำกำเฮ้ยอืมแทน มาแทน
อะไร
อย่างอยู่นะ ก็จิตอาสาแล้วเนอะ เอาอยู่ฮะนะ ใครหูแต่ปะ
อยากรู้ดิ
เอาอีบออยากให้หูมั้งเหรอ ไปเอากองแต่ไปกันไปก่อน
ไม่มีอะไรวะ
สาวกาเพื่อน เอาสาวสาวกำกล้องที่บริจาคเลิกมาเจอเนี่ย ไปไป ให้หูแต่ไปให้หัวเร็วเร็ว ลุกกันไปกันไป ไว้เถอะ